สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Family Day กับการเดินทางที่แสนจะอบอุ่นของครอบครัวของเรา วันนี้ผม ฝ้าย และอันดา ตั้งใจจะทำทริปสั้นๆในวันนี้ให้เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความน่ารักของเจ้าตัวน้อยอันดา ส่วนจะสนุกมากแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Family Day ครับ หนุ่มอรรถพร ธีมากรครับ
ฝ้ายอริญรดาธีมากรค่ะ
และณเสฏฐ์ ธีมากรหรืออันดาธีมากรครับ วันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพ
ชายกรุงเทพ
นะเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำอาทิตย์เราก็พามาเที่ยว weekend กันที่กรุงเทพบ้าง
อือฮึ
นะครับ สัปดาห์นี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ จูโน่พาร์ค
จูโน่พาร์คใช่ค่ะอยู่ที่เอกมัยเกตเวย์อือฮึ
สืบทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมให้เด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ได้ทำร่วมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
ลองเข้าไปดูกันว่าข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างน่าสนใจทีเดียว ป้ายหมา
ไป
ลุย
เอาเชิญเลยเชิญ
อ่ะช้าๆนะ ช้าๆไป
โอ้โหช้ามาก
โอ้โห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 ว้าวโอ้โห
พี่หนุ่มพาฝ้ายกับอันดามาที่นี่ที่นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ที่นี่เนี่ยวันนี้เขาบอกว่ามันจะมีเรื่องสอนเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการของเด็กเล็ก
อือฮึ
แล้วก็มี Juno Library คือเขาจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อือ อือ
อ่านหนังสืออ่านนิทานให้ลูกฟัง ซึ่งหลายๆคนเขาก็คงทำอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าวันนี้เรามาลองดูว่าที่เนี่ยเขามีอะไรพิเศษยังไงตรงไหน
ว้าว อือฮึ
กว่าปกติ
ไม่รอแล้วล่ะคุณพ่อ
ไปเล่นก่อนไหม
ไป
อันนู้นมีลงสไลด์ลงมาด้วยได้นี่ไปแล้วจะไปแล้ว 1 2 3
ไปเลย
นี่ไงเพื่อนฮัลโหลพี่ยังฮัลโหลพี่ยังสวัสดีครับเดี๋ยวพี่ก็ทำดิวิ ทำได้ไงอ่ะ
งงงงหน้า
งงดิงงงถ้าไม่มีลูกนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบว่าเขามีสถานที่แบบนี้แบบว่าอยู่บนโลกเนี้ย
เคยเห็นแบบมันอาจจะเป็นเมืองแบบว่าเมืองการ์ตูนปะ
ใช่
ที่มันแบบเป็นโลกของจินตนาการอะแต่ว่าซึ่งตอนเนี้ย ประเทศไทยเรามีแล้ว
อยากให้แบบว่ามีสถานที่แบบเนี้ย ไว้ในทุกที่ที่เป็นแบบว่า พื้นที่สาธารณะ
อืม
ไม่ต้องแย่งกันหรอกไม่ต้องแย่งกันให้เพื่อนเล่นด้วย
อันดา
ให้เพื่อนเล่นด้วยแบ่งให้เฉาๆเล่นด้วยเอาไปเถอะ
อันดาเป็นผู้ชายต้องให้เพื่อนผู้หญิงไปก่อน
เก่งลูกเก่ง
ไปแล้ว
เก่งครับ
ไปไหมลูกไปไหมครับ
เก่งครับเฮ้ยเพื่อนไปแล้ว
ไปตามไปตาม
คือแบบว่าบางทีไปอย่าง airport ที่สิงคโปร์อะ
ใช่
บังเอิญได้ไปทำงานที่นั่นนะครับแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พาลูกไปแล้วก็เห็นว่า คือประเทศเขาดูแลเด็กๆดีมากในที่ airport ของเขาจะมีสนามเด็กเล่นซึ่งแบบว่า แบบเนี้ย แล้วก็ครบแล้วก็แบบว่าเด็กๆก็มาเล่นกันเต็มเลยอย่างเงี้ย
อืม
เล่นฟรีโอเคเราก็เข้าใจว่านี่คือการลงทุนทางธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่ว่าอยากให้ผู้ใหญ่ที่มีสตังค์อ่ะแล้วมีโอกาสกว่าอะไรเงี้ยที่แบบว่าทำมันก็เอื้อโอกาสเหล่านี้ให้เด็กๆบ้างนะครับ
คือแบบสวนสนุกที่นั่นอะที่ airport อะ
ที่ airport ที่นั่น
มันใหญ่มากแล้วก็แบบเป็นเมืองเล็กๆที่แบบว่าทำให้เด็กมีความสุขเวลารอคอยที่จะขึ้นเครื่องบินนะ
อันบึ้มเลยอ่ะ คือเขาคิดถึงพลเมืองของเขาอ่ะดูดิดูดิ
เนี่ยแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วค่ะ
เห็นไหม
เล่นอะไรอะลูก
ไอ้แก
มาแล้วสาวมาหาแล้วเร็ว
มีสาวมาเล่นด้วยแล้วเร็ว
ไป
มาไปแล้ว จี๊ดจี๊ดจี๊ด
เขาให้แม่ขึ้น
นี่ทำอะไรนี่ทำอะไรสีเหลือง
ขึ้นให้เขา
นี่สีเขียว นี่สีแดง เอานี่ดีกว่า
เจอกันข้างล่างนะรอมามีข้างล่างนะ
เราวิ่งล่างดีกว่าเร็ว ว้ายมีมาแล้วมีมาแล้ว เฮ้ย
โอ้นำหน้าเลย
โอ้โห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 
ไปตรงไหนรู้เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
อันดาครับ
อันดานะคะอ่ะอันดาครูแนนมีไม้กวาดให้2อัน อันนี้ของครูแนนแล้วก็อันนี้ของอันดาอ่ะอันดาถือไม้กวาดไว้1อันอ่ะถือไว้ ทีนี้อันดาดูนะครับอ่ะดูนะ
ของลูกของลูกของลูกนี่
ดูคุณครูสิ
ในนี้ไม้กวาดในนี้นะ มีผีอยู่เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวคุณแนนจะใช้ไม้กวาดอันนี้นะครับ ตีผีไปแบบนี้ อุ้ย ว่าตีผีมาอย่างนี้
เฮ้ยจับผีได้ด้วย
เฮ้ย
ติดมาได้แล้วอ่ะถ้าหากว่าอันดาตีผีขึ้นมาได้อย่างนี้นะคะ อันดาก็จะได้ไป1คะแนนเลยนี่โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาตีผีแข่งกันไหม
เอาไหม ลองไหมเอาไหม จิ๊บ
อุ้ย อุ้ย
อันดาทำบ้านผีเลย
เกิดอะไรขึ้น
อันดาทำพังพ่อทำพัง
ตีตรงนี้ตีตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นเราถือว่าเราทำลายบ้านผีได้พังหมดแล้วอ่ะคราวนี้เราก็จะตีผีได้ง่ายมากขึ้นเลยอ่ะอันดาได้กี่ตัวแล้ว
<laughs> เก่งจังเลย นี่ไง
ชึบยังไม่ได้เลย
นี่
ยังไม่ได้เลย
ครับ
จิ๊บนี่ได้แล้วนี่
คุณแนนตีต่อนะ
เฮ้ย
คุณแนนได้แล้วอ่ะค่ะ
ไหนนะเห็นไหม ผมเห็นแบบของเล่นเนี่ยมันมีหลายประเภทมันมีของนิ่มๆของเล่นไม้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันต่างมันเพื่ออะไร
คือถ้าหากว่าของเล่นสำหรับเด็กอย่างน้องอันดาใช่ไหมคะ หลักๆเลยของสำหรับเด็กเราจะเรียนรู้โดยการให้เด็กได้สัมผัสนะคะเช่นเขาก็จะได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างเช่นผ้าในนี้มันจะมีทรายอยู่ข้างในก็ได้จับแล้วว่าผ้าเนี่ยนอกจากว่ามันจะนิ่มแล้วมันก็จะยังมีผิวสัมผัสที่เป็นตุ่มๆก็คือตรงเม็ดทรายอยู่ข้างในนี้ด้วยแล้วก็ถ้าอย่างเป็นของเล่นไม้อะค่ะอย่างเป็นชิ้นนี้นอกจากที่เขาจะสัมผัสความเรียบมนมันมีความมนปุ๊บอันนี้ก็จะสอนให้เขาหัดนับเลขอะค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นฐานเลย
อุ้ย
สอนให้จับนับเลข
สอง
เฮ้ย
โดยใช้นิ้ว
สาม สี่อ๋ออย่างนี้
อันดา I love you
นี่
อันดาครับ
อันดา
คุณแนนมีอาหารกลางวันมาให้อันดาทานนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะได้ทานเราจะต้องจัดใส่ถาดให้เรียบร้อยก่อนอันดาคุณแนนมีนมหนูจะวางนมไปที่ตรงไหนนะคะจับก่อนที่นี่
ไหน นม
<laughs> ในช่องนะครับ
แต่เดี๋ยวถามอีกปกติเนี่ยนักเรียนเบบีที่มาเรียนหรือเด็กๆที่มาเรียนที่เนี่ยเริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ 1.8 นะคะ
ขวบ8 เดือน
ใช
อ๋อโอเค
่
ดาเพิ่งขวบ3 เดือนแต่ก็โอเคไม่เป็นไร
ค่ะ คือเราจะเริ่มต้นการเรียนโดยการเล่านิทานก่อนคือเด็กกับนิทานจะเป็นของคู่กันถ้าเมื่อไหร่ที่มีนิทานปุ๊บเขาก็จะนั่งแล้วก็ฟังเรื่องราวเสร็จ
เล่นกับพี่ไหมครับเล่นกับพี่ไหมครับ ไม่แย่งกัน ไม่แย่งกัน
ก็จะมีเกมการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะเข้ามา
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นกับพี่เห็นไหม
ให้เขาเล่น
วนไปนู่นวนไปนู่นทางนู้นมีอะไรเนาะช้าช้าช้าๆ เด็กๆที่มาที่เนี่ยก็คือมาเล่นอย่างเดียวเลยถูกไหม
อ๋อก็มี
มาเล่นเพื่อเสริมพัฒนาการ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของการเรียนการสอนนี่ก็คือมาเรียนอันนี้แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้เขากลับไปทำที่บ้านด้วย
อ๋อแล้วมุมนี้คืออะไรครับพวกนี้หนังสือ
อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องสมุดนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาน้องมาอ่านหนังสือในห้องนี้ได้
นิทานก่อนนอนแสนสนุกเพื่อให้ลูกน้อยของท่านเป็นเด็กดีโตมาน่ารักว่าง่ายน่า Bedtime Story ลาแก่และสุนัขแก่ มุ่งหน้าเดินทางไปสู่เมืองเบรเมนด้วยความมุ่งมั่น ขณะที่ทั้งสองมาถึงบ้านสวนหลังหนึ่ง
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่านอกจากมาที่นี่แล้วจะเสริมสร้างพัฒนาการนะคะทำให้ลูกเนี่ยได้เจอเพื่อนๆด้วยแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยค่ะ
คือเด็กๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่ฝึกให้เขาแบบว่าได้เจอเพื่อนเจอสังคมเจอผู้ใหญ่เจออะไรบ้าง
อืม
ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้รับการแบ่งปันและการถูกสอนให้แบ่งกันอ่ะคือคนในโลกสมัยนี้ปัจจุบันนี้ทุกคนไม่มีใครให้อ่ะทุกคนเอาอ่ะนึกออกไหมโดยส่วนใหญ่นะไม่ได้ว่าคนทั้งหมดแต่ว่าผมว่าพ่อแม่หลายๆคนก็คิดแบบนี้นะการแชร์กันอ่ะมีอะไรก็แบ่งปันกันสอนกันให้เขาเล่นด้วยกันให้เขาอยู่ร่วมกันอย่างประนีประนอมแล้วก็แบบว่าน่ารักอ่ะกอดกันอบอุ่นอบอุ่นอ่ะ
โอ้
วู้ เออชอบชอบ
ไม่ต้องกลัวจับได้เนี่ยเห็นไหม
หน้าเด็กๆเห็นป่ะ ตอนนี้นะครับครอบครัวของเราอยู่กันที่สยามโอเชียนเวิลด์ครับ
ใช่ค่ะที่นี่มีปลาด้วยมีปลาฉลามมีปลาเยอะแยะมากมายค่ะแล้วก็นอกจากนั้นมีเรือท้องกระจกมีการให้อาหารฉลาม
มีโชว์ให้อาหารฉลามใช่ไหมหรือมีเรือท้องกระจกให้ลูกได้มาดูปลานะครับที่นี่เป็นแหล่งรวมปลานานาชนิดที่แบบว่าสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียนะครับที่ก็ว่ากันว่านะครับเดี๋ยวเรารีบเข้าไปดูกันดีกว่าเขาบอกจะมีโชว์ละ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวไม่ทันไปดีกว่าค่ะ
ไป เย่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 เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยสวัสดี เตรียมกล้องยัง
พร้อม
นี่ ปลาปลาปลาปุ้ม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 ปลาเต็มเลยปลาเต็มเลย มีเพื่อนมาดูเต็มเลยลูก มีเพื่อนมาเต็มเลย ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลอยู่ในทราย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เข้าไปดูข้างในกันต่อดีกว่า เฮ้ย สวยไหมสวยไหม สวยไหม
พอเข้ามาถึงโซนแรกนะพี่หนุ่มที่เนี่ยมันเป็นโซนสัตว์มหัศจรรย์
คืออะไร
คือแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นทั่วไปอะค่ะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยมันจะมีปูตัวใหญ่
ปู阿拉斯加ยักษ์ทางนู้น
ปูยักษ์ใช่นู่นอยู่ฝั่งนู้นเราไปดูไป
นี่ไง ลูกขัวป่ะ นี่ไงลูกปูแมงมุมยักษ์ครับ
คุณพ่อ
นะถ่ายรูปกันเร็ว นี่ เอ๊ะดูปลาปักเป้าไหมลูก ปลาปักเป้ามาพอมันโกรธแล้วมันจะตัวพองลูกบุ้ง บุ้งแล้วมีหนามเต็มเลยปลาปักเป้าบุ้ง
ปลาหน้าหมา
ปักเป้าหน้าหมา ปักเป้าหน้าหมา นี่ไงนี่ไง หอยปลากินข้าวไงลูก
ปลากินข้าวเดี๋ยวอันดาก็ต้องกินข้าวเหมือนปลารู้ไหมครับ มัมมัมกลัวว่ะ
อันไหน
ตัวนั้นตัวข้างบนอ่ะ
ไอ้นี่ปลาปักเป้า
โอ้ยมันท่าเดียวกับไอ้นี่เลยนี่หว่า
บอกว่าข้างล่างเนี่ยพิธีกรเนี่ยนะครับเขาสามารถสื่อสารกับนักประดาน้ำได้เลยก็คือแบบว่า ในขณะที่นักประดาน้ำให้อาหารเนี่ยเขาก็คุยกันได้เลย
ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีโชว์ด้วยนะมันจะเป็นแบบฟองอากาศใช่ปะที่แบบพอทำท่าอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นฟองอากาศเป็นกลมๆ เหมือนแบบเรียกมีท่าเรียกปลาไล่ปลาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
แล้วตอนนี้เขากำลังให้ถ่ายรูปกับนักประดาน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปดีกว่า
มา ถ่ายรูปกับนักประดาน้ำไหมลูก เอาป่ะ
โซนนี้นะคะเขาบอกว่าจับปลาได้ มันเป็นปลาดาวพี่หนุ่ม มันคล้ายๆหินเลยอะแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาจับเนี่ยต้องอยู่ในน้ำ
จริงๆก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ปลาค่ะใช่เรียกเขาว่าดาวทะเลอะค่ะ ด้านบนตรงกลางเป็นก้นด้านล่าง เป็นปาก
จับไหมลูก
จับปะ เฮ้ย เป็นไง เป็นไงจับแล้วเป็นไง
จับกันเลย
หยีหยีป่ะหยีหยีป่ะมันเดินน่ะดิ
เฮ้ยจักรจี
นี่ดูนิโม่ดีกว่าลูกนิโม่นี่เต็มเลยมีของผู้เสฉวนด้วย มีนีโม่ด้วย มีปลาดาวด้วยเห็นป่ะปลาดาว ดาวทะเล ครับสวยไหม น้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็น
และจุดนี้ก็เป็นจุดให้อาหารเพนกวินค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีโชว์การให้อาหารเพนกวินนู่นเพนกวินบินใต้น้ำเต็มเลยอ่ะ เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
สวยมาก
เหมือนลูกโป่ง พอมันแบบวุ้งดึงเนี่ย เยอะ
นี่ไงลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เล่นกับอันดาด้วยลูก
เล่นกับอันดาด้วย
เฮ้ยมันมาเล่นกับอันดาจริงด้วย
ฮัลโหล ดูปลาปุ้งปุ้ง เฮ้ย นี่
ใช่
นี่ไงปลาตัวใหญ่ เฮ้ย นี่ เฮ้ย ปลาฉลาม ว้าว ลูกดูดิ นี่ เห็นไหม เจ๊ ปลาฉลาม แมนต้า กระเบนปลาหู
ไม่ต้องกลัวจับได้เห็นไหม และนี่ก็คือไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังรอชมการให้อาหารปลาฉลามกัน
ไม่รู้เขาจะให้ฉลามกินอะไร อยากรู้เหมือนกัน
ไปนั่งหาที่นั่งเลย
ไป
Parasite always to catch the back of the shark and to eat the food from the shark.
ตีของเราโหดมากเลยนะคะ
เฮ้ย พวกตัวนี้มันแสบอ่ะ
สยามโอเชียนเวิลด์นะคะไม่ได้มีเฉพาะแค่เสือทรายเท่านั้น
มาแล้วมาแล้ว หน้าเด็กๆเห็นป่ะ คนที่เจอฉลาม ถ้ากลัวฉลามให้ชกไปที่จมูกมัน แล้วมันจะหนี
โอเค hit the nose ค่ะเรามีหมด4สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ
ว้ายลูกดูดิเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งบนนี้กัน
เรือ
ใส่ชูชีพด้วยครับคุณพ่อใส่ได้ปะ
ได้มั้ง
ของมามี
สองคนในอันเดียวนะพร้อมไหมครับพร้อมครับ
เฮ้ เพื่อให้สนุกในการชมค่ะแล้วก็เขาบอกว่าอย่าลืมให้อาหารด้วยนะ
นี่100 บาท ไปนี่
ระวังนะ
นั่งตรงไหนดีว้าวให้เอากุ้งให้ปลากินนะเอากุ้งให้ปลากินโยนตึ้ม ปลากระโดดแย่งกุ้งกันใหญ่เลย
นะคะพวกเขาป้องกันศัตรูนะคะช่วยกันหาอาหารนะคะแล้วก็ง่ายต่อการสืบพันธุ์ด้วยนั่นเองค่ะ
โอ้ นี่นี่นี่ปลาอยู่ใต้เต็มเลย ดุ้ย อุ้ยอุ้ย ปลาว่ายตามเต็มเลยลูก อุ้ย บ๊ายบายฉลามด้วยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายฉลาม
แต่ใช้เวลาเดินนานแล้วตอนนี้มันมีหิวแล้วคุณพ่อ
ไป เดี๋ยวไปหาอะไรหม่ำกัน
ไป
พ่อพาไปกิน
ไป
ร้านนี้อร่อย
และตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่ร้าน Paradise Dynasty ค่ะเมนูเด็ดที่อยากให้พี่หนุ่มลอง และตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่ร้าน Paradise Dynasty ค่ะ อาหารก็แบบเมนูมากมายเป็นอาหารจีนนะ เป็นแฟรนไชส์จากสิงคโปร์ค่ะ เมนูเด็ดที่อยากให้พี่หนุ่มลอง มันเป็นแบบเสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปาหลายสี แล้วก็ข้างในจะมีหลายรสชาติ เดี๋ยวก็มาชิมกันว่ามีอะไรบ้าง ต้องปิดไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็น แล้วก็มีราเมงซอสถั่ว ไก่ผัดเผ็ด เกี๊ยวหมูถั่วผัดเผ็ด น่ากินมากหิวอ่ะ กินก่อนนะ
กินเลย
สำหรับวันนี้นะคะฝ้ายขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับ day นี้ถึงแม้จะเป็นทริปสั้นๆ ที่อยู่ภายในเมืองกรุงแห่งนี้ แต่ผมบอกได้เลยว่า ผม ฝ้ายและอันดา สนุกและรู้สึกอบอุ่นมากๆ ที่สำคัญผมได้มองเห็นโลกในอีกมุมหนึ่ง โลกของอันดา ที่ผมเชื่อว่าเป็นโลกใบใหม่ ที่คนเป็นพ่อและคนเป็นแม่ ในทุกๆครอบครัวจะได้เห็นเหมือนๆกันกับผม โลกที่เต็มไปด้วยจินตนาการ เต็มไปด้วยความไร้เดียงสา และเป็นโลกที่ทำให้เราได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง